ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์นะ ชาวราศีกุมภ์ในเดือนกรกฎาคมดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะคะ อ่า นะ ขออำนาจบรมครูปู่ฤาษีเทพแห่งไพ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์จงมาสถิตในจิตและวิญญาณของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าทำนายดวงชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยเถิดนะคะ สาธุนะมะปะทะนะมะปะทะ นะคะ อ่า อันนี้ นะ จับสดๆเลยนะจ๊ะ นะ ไม่ได้เซตมาก่อนนะคะ อ่า ชาวราศีกุมภ์ตัวตนของคุณค่ะ ว้าว ราชินีเหรียญค่ะ ใบแรก ตัวตนของคุณนะ คุณ เป็นยังไง กุมเงินไว้ก่อนเงินไว้นะ ไพ่ราชินี นะ ราชินีเหรียญนะคะ เทวีโชคนะ ตัวตนเป็น คนมีโชคนะ หรือตัวตนเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคนะ อ่า นะ ไม่ใช่ว่านั่งรอโชคเฉยๆล่ะคะ ทำงานด้วยนะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ใบแรกดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะคะ อ่า ใครพร้อมรับโชคนะ พิมพ์พร้อมรับโชคมานะคะ ไม่งั้นโชคอาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ อ่า ใบที่สองค่ะ ขยายตัวตนชาวราศีกุมภ์ ยังดีอยู่ไพ่ Queen of Wands ไพ่สายมูเตรูนะคะ อ่า นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่าวัตถุมงคล ใครบอกว่าเช่าอะไรมาแล้วรวยนะ นี่ค่ะ อ่า ใบนี้คล้ายๆปู่ฤาษีเหมือนกันนะ นะคะ ใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับถือปู่ฤาษีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีมีร้อยแปดพระองค์นะ อ่า อะไรอะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระแม่ลักษมี เทพีแห่งโชคลาภและความรักนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะ เช่าวัตถุมงคลที่เป็นเพศหญิงมากกว่านะ พระแม่ลักษมีนะคะ เอ่อ เป็น เทพีแห่งความรักนะคะ แล้วก็ความร่ำรวย เพราะว่าเขามีคู่ด้วยนะคะ ได้ ได้ทั้งคู่ทั้งเงินเลยนะ มาเดี๋ยวมาดูว่าชาวกุมภ์จะได้คู่หรือเปล่า อ่า นี่ได้คู่จะมีคนอายุน้อยกว่านะ เข้ามาขายขนมจีบ ได้ลาภ ของฝันของฝากจากเด็กหรือคนอายุน้อยกว่านะคะ จะมีคนเข้ามา อันนี้มีคนมาจีบแน่นอนสำหรับคนโสดค่ะ นะ คนโสดเตรียมตัวรอเลยนะคะ อ่า ในตำแหน่งที่สี่ค่ะ คนรักคู่ครอง นี่ไง ได้ไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่ความรักใหม่ เห็นไหมบอกว่านะถ้าบูชาพระแม่ลักษมีหรือขอพรพระแม่ลักษมีแล้วจะมีโชคและมีคู่นะคะอืมนะให้ความรักใหม่ความสำเร็จใหม่ๆขึ้นอยู่ในตำแหน่งคนรักคู่ครองของคุณนะอ่าหรือในทางกับการคู่ของคุณอาจจะพบความสำเร็จอะไรใหม่ๆได้เช่นเดียวกันค่ะ อดีตที่ผ่านมาค่ะนี่จับสดนะ อ่า ชาวกุมเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะคะนะฐานดวงนะมีพระมีเจ้าคุ้มครองเนาะเพราะว่าชาวกุมเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่บุญนะใฝ่ใฝ่ธรรมะนะคะอ่าปฏิบัติธรรมนะเข้าวัดเป็นประจำนะคะ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวกุมค่ะได้ไพ่ The Emperor นะคะผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือนะหรือถ้าเป็นบุคคลนะคุณอาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามาวนเวียนป้วนเปี้ยนในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะเนี่ยค่ะอาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามาชอบมาอะไรนะคะหรือว่า ใบนี้นะ ดวงของคุณผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะคุณมีคนอุปถัมภ์ บุคคลที่ห้อมล้อมชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนกรกฎาคมนี้นะค่อนข้างที่จะ โอ้อุ้มชูชาวราศีกุมลัคนากุมดีมากเลยนะคะไม่มีไพ่เสียเลยในหกใบแรกนะคะ อันนี้อยู่ในตำแหน่งอนาคตอันใกล้ด้วยนะคะ ความคิดภายในใจของชาวกุมค่ะ นะ King of Wands นะไพ่ ราชาไม้เท้านะราชาแห่งงานถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่นะอันนี้ก็เป็นสายมูเช่นเดียวกันเห็นไหมตรงนี้ตัวสลาเมนเดอร์นะคะไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกนะมันหมายถึง สิ่งอันเป็นมงคลที่คุณเคารพนับถือนะถ้าทำเรื่องการงานใดๆก็จะส่งเสริมให้คุณได้พบประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานนะกิจการใดๆก็ตามนะคะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยล่ะ The World โอ้ยังไม่เจอไพ่เสียเลยอะ The World นะ ตำแหน่งบ้านนะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะหรือว่าอยู่ในโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่โลกออนไลน์ก็ได้นะคะใครที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นเลยนะคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมี subscribe เพิ่มขึ้นคุณจะมีคน คนติดตามคนดูคอนเทนต์ของคุณนะคะถ้าคุณค้าขายทางออนไลน์ก็จะมีคนซื้อลูกค้าก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะนะสี่มุมเมืองเลยนะคะเห็นไหม รอบโลกนะคะเงินเข้าทุกทิศทางไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดาวเสาร์นะ อิสระภาพทางการเงินด้วยนะอ่าอยู่ อยู่บ้านนะอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ตังค์เนี่ยค่ะนะทำงานที่บ้านเลยนะอยู่ในตำแหน่งบ้านของคุณนะคะ อ่าใบที่เก้านะคะสิ่งที่มุ่งหวังของคุณอ่า อันนี้ไม่ได้เสียนะแต่ว่าว่ามันบางทีมันก็ขัดอกขัดใจนิดนึงแล้วก็อย่างหงุดหงิดอารมณ์ร้อนนะคะถ้าเกิดใครทำค้าขายอาจจะมีลูกค้ามากวนๆบ้างอะไรอย่างนี้นะเออหรือหรือคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใน โลกออนไลน์ในสื่อโซเชียลของคุณอ่ะอาจจะคอมเมนต์แบบกวนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าเพิ่งไปหงุดหงิดและอย่าไปด่าเขานะเพราะว่า อันไหนที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปนะคะหรืออาจจะมีบุคคลในบ้านใครที่มีลูกวัยรุ่นนะคะอันนี้อาจจะหัวร้อนนิดนึงนะต้องปรามปรามเขาหน่อยนะอย่าให้เขาไป ก่อปัญหานอกบ้านนะแต่ไม่ได้มีอะไรมากใบนี้อาจจะแค่หงุดหงิดฉุนเฉียวนิดหน่อยนะคะ อ่าในตำแหน่งอนาคตอันไกลค่ะ อู้ยังดีอยู่เด็กถือไม้เท้านะคะอ่าใครมีลูกสองคนนะ อ่าให้เด็กขึ้นเยอะใครที่มีลูกสองสามคนนะคะอีกคนนึงก็น่ารักเอาของฝากมาให้อีกคนนำข่าวดีมาให้อีกคนจะเป็นขี้หงุดหงิดหน่อยนะคะแต่คุณนะถ้าถ้าเกิดคุณเข้ามาดู คุณที่เป็นคนสูงอายุนะ หรือว่าคนที่มีวัยมีลูกแล้วเนี่ยแต่ถ้า เด็กๆอายุน้อยๆที่เข้ามาดูอ่ะมันอาจจะหมายถึงมีบุคคลเข้ามาในชีวิตคุณสองสามคนเนาะอ่าแล้วแต่เลือกนะคะอ่าใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะรักลูกให้เท่ากันนะถ้าใครมีลูกสองลูกสามลูกสี่นะคะเออมันเดี๋ยวมันจะเกิดอาการน้อยใจแล้วก็นอยกันเนาะอ่าลูกบางคนอาจจะประสบความสำเร็จไม่เท่ากันนะแต่เราต้องรักเท่ากันนะแล้วก็ เหมือนคนไหนที่เขาด้อยนิดนึงเขาไม่ประสบความสำเร็จเราก็พยายามที่จะพูดชักจูงใจกันส่งเสริมแต่ไม่ใช่ว่าเอาลูกคนนี้มาเปรียบกับคนนั้นคนนั้นมาเปรียบกับคนนี้ไม่เอานะคะ อ่าพ่อแม่บางคนก็ไม่ใช่ safe zone นะคุณต้อง เอ่อไม่ใช่ที่ปลอดภัยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่ที่ลูกบางคนจะปรึกษาได้นะคุณดูว่าคุณเป็นพ่อแม่แบบนั้นหรือเปล่านะ อ่าพยายามที่จะให้ลูกอยากเข้ามาปรึกษาตัวเองอยากจะให้ลูกเข้ามาคุยตัวเองกับตัวเองเวลามีปัญหาอะไรต้องเข้าไปพูดดีๆเนาะอย่าไปพูดกระแทกแดกดันหรือว่า อย่าไปพูดเปรียบเทียบลูกคนนั้นลูกคนนี้ลูกบ้านนั้นได้อย่างนี้ทำไม เองไม่ได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความสามารถไม่เท่ากันนะ ความสามารถไม่เท่ากันแล้วก็ความมุ่งมั่นไม่เท่ากันแต่แรงบันดาลใจเราสามารถเสริมสร้างให้เขาได้นะคะอ่าโดยการบอกว่าเออเนี่ย ลูกอยากเป็นอะไรลูกชอบอะไรนะลูกลองมุ่งมั่นกับตรงนั้นเนาะขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเอ่อสิ่งไม่ดีอบายมุขอะไรต่างๆเนาะเราสามารถที่จะปลูกฝังเขาตั้งแต่เริ่มเริ่มเอ่อเล็กๆหรือว่าเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเนาะให้กำลังใจกันนะคะอันนั้นจะดีมากนะคะแล้วก็ บอกลูกทุกคนว่าแม่รักลูกเท่ากันนะพ่อรักลูกเท่ากันนะอะไรอย่างเงี้ยนะอืม ใครที่ประสบความสำเร็จไม่เท่า พี่น้องเนาะต้องให้กำลังใจมากๆแล้วก็นะอย่าเปรียบเทียบอย่างที่บอกเนาะไม่ดีค่ะเปรียบเทียบกันนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ อ่านะคะไพ่ขยายตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ อู้ยังดีอยู่ทุกคนดีมาก ได้ไพ่สิบเหรียญค่ะทุกคนนี่ขยายตำแหน่งนี้นะใครที่ใครที่เอ่อยังโสดอยู่แล้วจะมีความรักใหม่เนี่ยเขาพร้อมที่จะเป็นครอบครัวคุณเลยนะคะแล้วก็พร้อมเปย์คุณด้วยเนี่ยค่ะโอ้โหชาว ราศีกุมลัคนากุมมันดีมากเลยค่ะนะคะใครที่ทำงานลักษณะแบบว่าเอ่ออยากจะ ทำค้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์อาจจะทำร่วมกันกับคนรักหรือคนในครอบครัวเนี่ยค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งของเอ่อค่าในหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้ดีมากชาวกุมจะรวยไปไหนชาวราศีกุมนะคะเดือนนี้จะรวยไปไหนจะรวยเกินหน้าเกินตาไปแล้ว <laughs> เออขอดูใบสุดท้ายหนึ่งใบนะ อุ้ยนอกจากจะรวยนี่แล้วนะคะได้คู่ด้วยค่ะเนี่ยค่ะนอกจากคุณจะ นอกจากคุณจะได้เงินแล้วคุณจะได้คู่ด้วยคุณได้คู่มาตั้งแต่แรกเลยนะอย่างที่บอกเนี่ยคุณมูเตรูถูกทางแล้วนะใครที่นะคะใครที่อยากได้เรื่องความรักนะบูชาพระแม่ลักษมีนะคะอันนี้อาจารย์ไม่ได้ปล่อยเช่าหรืออะไรนะแต่แบบว่า อยากจะบอกว่านะคะเนี่ยใช่เลยอะทุกคน คุณมาถูกทางแล้วนะ คุณจะรวยไปไหนเนี่ยชาวกุมนะคะสุดยอดนะไพ่ดีมากนะสัปสัปดาห์นี้ว่าเดือนนี้นะในเดือนกรกฎาคมนะรีวิวชีวิตตัวเองในเดือนกรกฎาคมเลยนะแล้วเดี๋ยวนะมาคอมเมนต์ให้แม่หมอฟังด้วยนะคะว่าแม่นมากค่ะหรืออะไรนะคะนะอ่าถ้าเดือนมิถุนาคุณยังไม่ค่อยสมหวังหรือไม่ค่อยเอ่อ happy กับชีวิตคุณลองดูเดือนกรกฎาคมนะคะ อ่าคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเลยนะคะ อ่าคุณอาจจะได้รับเนี่ยตัวตนของคุณอ่ะอาจจะได้ รับเงินหรือรับมรดกจากจากคนรักนะคะหรือเอ่อในหน้าที่ดินส่วนแบ่งอะไรบางอย่างนะคะอ่าถ้าจะถามว่าโชคลาภมีไหมก็มีเช่นเดียวกันนะโชคลาภอาจจะได้มาแบบ อะไรเงินอะไรนะมาอยู่กับมือฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะเอ่อ สีเสริมดวงอ่ะใส่สีสดๆได้เลยนะทุกคน เนี่ยใส่สีสดๆแดงเหลืองขาวเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อสุขภาพ สุขภาพเอ่อ นะ ตรงเนี้ย นะติดไพ่ถ้าติดไพ่ไม่ดีจะจะทายว่ามีก้อนเนื้อนะคะแต่ว่าถ้าติดไพ่ดีๆ ไม่มีอะไรมากระวังเรื่องเอ่อน้ำน้ำหนักตัวแล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะอ่าน้ำตาลนิดนึงระวัง ควบคุมไว้อะค่ะแต่ว่าในดวงไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เนาะเพราะว่าไพ่ธาตุน้ำมันขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ อ่านะไพ่ธาตุนะคะมีทั้งธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะอ่าขาดธาตุลมนะขาดธาตุลมระวังเลือดลมอาจจะเดินไม่สะดวกนิดนึงขาดธาตุลมก็คือขาดขาดธาตุดาบเอ้ขาดดาบนะ อุปสรรคในชีวิตแทบไม่มีเลยทุกคน นะชาวราศีกุมนะคะอุปสรรคในชีวิตของคุณแทบไม่มีเลยมีเงินและความรักค่ะนะอุดมไปด้วยเงินและความรักนะคะอ่ามีคนรักนะคะเน้นหนักไปในเรื่องของเด็กนะคะสามคนนะคะสามคนที่เข้ามานะคะอ่า เนี่ยค่ะสามคนเนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกก็จะเป็นคนที่เข้ามาที่เป็นคนรัก คนที่เข้ามาจีบค่ะ นะคะอ่าส่วนผู้ใหญ่มีหนึ่งคนนะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะอ่าเผลอๆบางท่านมีชาวต่างชาติด้วยนะคะ อ่าเลขหน้าไพ่นะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะหรือและตองหนึ่ง ศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้า สองหนึ่ง และหนึ่งศูนย์สองค่ะ นะอ่าขอบคุณ ชาวราศี กุมลัคนากุมนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะนะสำหรับ วันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะชาวกุมเตรียมรีวิวนะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะแบบเจาะลึกนะ เอ่อ แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะหรือตัววิ่งที่อยู่แถวแถวข้างๆนี้นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ